ครับ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้เราพามาที่บ้านติดดินนะครับ อยู่ที่เชียงคานนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสองฝั่งโขงนะครับ บ้านติดดินที่เชียงคานครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับผม ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แวะมาได้นะครับ บรรยากาศดีเยี่ยมเลย นี่ภายในครับ ภายในร้านนะครับ ครับ นี่บรรยากาศภายในร้านนะครับ บ้านติดดิน แม่เจ้าบ่ว่ายน้ำกลับบ้านเจ้าหวะ
เจ้าบ่ว่ายน้ำ บ่ลอยน้ำกลับบ้านเจ้าบ่
ฝั่งนั้นฝั่งใด ฝั่งสารคามบ่
อยู่บ้าน อยู่ฝั่งลาวบ่
แม่น สารคาม
สารคาม เออ ใกล้ๆ นี่หว่า
สารคาม
สารคาม
ฮะ แม่นบ่
สารคามฝั่งนั้น
สารคาม ขึ้นเหนือไปอีก ยังว่าอยู่คนเป็นไชยาบ่
แม่น แม่น
คันขึ้นเหนือจะไปทางพุ้น
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะนำท่านไปเที่ยวอีกหลายๆ ที่ครับ ติดตามช่วยกดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ